ครับ วันนี้เรามาแนะนำ กระติกน้ำหยดนะครับ สูตรทำเองนะครับจากแกลลอนนะครับ ก็ ใบละ10 บาทนะครับ แล้วก็หัวน้ำหยด10 บาทนะครับก็ลงทุน20 บาท ก็จะได้กระติกน้ำหยดอย่างนี้นะครับไว้หยดใส่ต้นไม้นะครับ นี่นะครับเราสามารถเปิดปรับได้นะครับ นี่นะครับเราเปิดให้น้ำหยดได้นะครับ นะครับ นี่นะครับเราก็สามารถเปิดปิดได้ยาวหยดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับคนที่ขี้เกียจ รดน้ำต้นไม้นะครับหรือไม่เวลารดน้ำนะครับอย่างต้นไม้อย่างนี้นะครับ เราก็ตั้งไว้ที่โคนมันได้เลยนะครับ ต้นไม้ก็สดชื่นในช่วงหน้าแล้งนะครับใครที่มีปัญหาเรื่อง ไม่มีน้ำบาดาลนะครับปลูกต้นไม้นะครับ ลงทุนแบบนี้นะครับไปละ20 บาทนะครับอยู่ได้เป็นปี2 ปีนะครับ คุ้มค่านะครับ กระติกนะครับใบละ10 บาทนะครับ สั่งซื้อได้นะครับหัวจุกนะครับ10 บาทนะครับแต่ว่า หัวจุกนี้ต้องสั่งเองนะครับแต่กระติกผมมีขายให้นะครับใครสนใจ นะครับปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกผลไม้หรือปลูกต้นไม้ที่ไม่มีเวลาไปรดน้ำนะครับ หรือจะให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยทางใบนะครับ นี่ดูอย่างต้นเงาะต้นนี้ครับระยะเวลา2 ปีนะครับสวยมากครับอะโวคาโด2 ปีนะครับ ก็เราให้นะครับเป็นนะครับปุ๋ยน้ำนะครับก็คือ เป็น เย็นขวดเย็นอยู่ไหนดา ขวดเย็นอยู่ไหน ครับเราให้นะครับเย็นนะครับ ของบริษัท IAT นะครับ ก็ นะครับให้เย็น นะครับ เป็นอาหารทางใบ ให้กับ ก็เรียกว่า ให้กับต้นไม้เรานะครับจะได้สดชื่นนะครับวิธีการใช้ก๊อกนะครับ ตัวนี้ทำไมล้มไว้มัน หยดเหรอ นี่ครับน้ำหยดนะครับระบบน้ำหยดนะครับเราก็ตั้งขึ้นนะครับ ตั้งขึ้นนะครับ เราก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ เรานะครับทำแบบ บ้านๆนะครับแต่สะดวกสบายนะครับ เวลาเราไปนะครับ ใช้นะครับในต้นไม้เราก็จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของน้ำนะครับ กระติกหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับต่อต้นหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับ1 อาทิตย์รดน้ำ ให้น้ำทีหนึ่งก็ได้นะครับ หรือเราไม่อยู่นะครับ เราไม่อยู่บ้านเราก็สบายใจได้แล้วครับเรามีกระติกแกลลอนนะครับอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ มีกระติกแกลลอนนะครับ ไปตั้งไว้นะครับ ใต้ต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เปิดน้ำหยดทิ้งไว้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ดินก็จะชุ่มชื้นนะครับ นี่นะครับตั้งใกล้ๆโคนเลยก็ได้นะครับนี่ ลักษณะการตั้งนะครับ แล้วก็เปิดน้ำหยดเลยนะครับ น้ำหยดเขาก็จะหยดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ ก็จะหยดอย่างเงี้ยครับ ใส่ต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ กระติกฝากซื้อได้นะครับใบละ10 บาทนะครับติกใหม่นะครับหาไม่ได้นะครับ ก็มีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้เหลืออยู่นะครับ200 ใบนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เฉพาะเขตอำเภอสามชัยนะครับ